ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Leicester City ครับ เริ่มต้นกันที่ จิ้งจอกฟอร์มโหดปะทะช้างกระทืบโรง เอ็ม หกสิบเก้า ดาร์บี้เดือด เลสเตอร์วัดคมโคเวนทรี ใครจะอยู่ใครจะไป สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์บอลก่อนเกม ที่เจาะลึกที่สุด ดุดันที่สุด และเป็นกันเองที่สุด เหมือนเนื่องคุยเรื่องบอลกับเพื่อนซี้หลังเลิกงานเลยครับ วันนี้เราจะมาว่ากันถึงศึกใหญ่ไฟกระพริบประจำสัปดาห์ของลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่โลกรอคอย เอออาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่สำหรับแฟนบอลของทั้งสองทีมแล้ว นี่มันคือสงครามชัดๆ ขอต้อนรับสู่ เอ็ม หกสิบเก้า ดาร์บี้ การโคจรมาพบกันระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่จะเปิดรังเหย้า King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของคู่ปรับตลอดกาลช้างกระทืบโรงโคเวนทรีซิตี้ อือหือ แค่ชื่อดาร์บี้ก็รู้แล้วว่ามันร้อนระอุขนาดไหน สองทีมที่อยู่ห่างกันแค่ไม่กี่ไมล์แต่ความแค้นและความมุ่งมั่นนี่เต็มร้อยทุกครั้งที่เจอกัน แล้วยิ่งสถานการณ์ในตารางคะแนนตอนนี้ ยิ่งทำให้แมตช์นี้น่าดูขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยครับคุณผู้ฟัง เพราะอะไรน่ะหรอครับ ก็เพราะว่าทั้งสองทีมต่างก็เกาะกลุ่มหัวตารางกันอยู่อย่างเหนียวแน่น ฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ของกุนซือมาตินซิฟูเอนเตส ตอนนี้รั้งอันดับที่ สี่ ของตาราง มีอยู่ สิบ แต้มจาก ห้า เกม ถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่แข็งแกร่ง สมกับเป็นทีมเต็ง ที่หวังจะกลับไป Premier League ให้ได้ภายในปีเดียว ฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดในลีกก็ไม่ธรรมดา ชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดคือ จุดแข็งที่น่ากลัวของพวกเขาในตอนนี้ คือการเล่นในบ้านครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ ที่ King Power Stadium แห่งนี้ Leicester City มีสถิติชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ใน สอง นัดที่ลงเล่นในบ้านพวกเขาเก็บชัยชนะเรียบวุฒเริ่มตั้งแต่เปิดฤดูกาลเฉือนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไป สอง ต่อ หนึ่ง ตามด้วยการอัดเบอร์มิงแฮมซิตี้ไปอีก สอง ต่อ ศูนย์ โอ้โห ป้อมปราการชัดๆ เกมรับในบ้านก็เหนียวแน่น สอง นัดเสียไปแค่ประตูเดียวเองครับ แต่แต่ครับแต่มันก็มีจุดอ่อนให้เห็นเหมือนกันนะ ในเกมล่าสุดที่พวกเขาบุกไปเยือนออกซฟอร์ดยูไนเต็ด พวกเขาทำได้แค่เสมอไป สอง ต่อ สอง โดนยิงไปถึง สอง ลูก แสดงว่าเกมรับก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีช่องให้เจาะซะทีเดียว แถมยังต้องมาเสียผู้เล่นคนสำคัญอย่างแอรอนแรมซี่ที่โดนใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมนั้นไปอีก การขาดหายไปของเขานี่ส่งผลต่อแดนกลางแน่นอน เอาละตัดภาพมาที่ฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างดีกว่าครับ กับโคเวนทรีซิตี้ภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดที่ตามมาติดๆในอันดับที่ หก มี เก้า แต้มจาก ห้า นัด น้อยกว่าเลสเตอร์แค่แต้มเดียว แล้วถ้าคุณคิดว่าฟอร์มของเลสเตอร์โหดแล้ว คุณต้องมาดูฟอร์มของโคเวนทรีครับ พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยในลีกฤดูกาลนี้ ชนะ สอง เสมอ สาม แถมสถิติไร้พ่ายในเกมลีกตอนนี้ ยาวนานถึง หก นัดติดต่อกันแล้วด้วย แล้วจุดแข็งที่สุดของที่สุดของเขาคืออะไรน่ะหรอครับคำตอบคือเกมรุกครับ เกมรุกที่โคตรจะดุดัน ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าผ่านไปแค่ ห้า เกมในลีก พวกเขากระหน่ำประตูคู่แข่งไปแล้วถึง สิบห้า ลูก สิบห้า ลูก พระเจ้า นี่มันทีมหรือเครื่องจักรผลิตสกอร์กันแน่ครับเนี่ย ลองนึกภาพตามนะครับ เกมที่พวกเขาเปิดบ้านถล่ม Queen's Park Rangers ไปแบบไม่ไว้หน้า เจ็ด ต่อ หนึ่ง หรือเกมที่บุกไปเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้และยิงกระจายชนะไป ห้า ต่อ สาม บ้าไปแล้ว นี่มันเกมฟุตบอลหรือเกมกดสูตรติดกันแน่ครับ และตัวอันตรายที่สุดที่แนวรับเลสเตอร์ต้องจับตาดูให้ดีเลยก็คือ กองหน้าตัวเก่งอย่างฮาจิไรครับ หมอนี่กำลังร้อนแรงสุดๆ กดไปแล้ว ห้า ประตูในลีก ขึ้นนำเป็นดาวซัลโวร่วมของแชมเปี้ยนชิพอยู่ในตอนนี้ บอกได้คำเดียวว่าถ้าเผลอแม้แต่วินาทีเดียว มีสิทธิ์โดนลงโทษได้เลย แต่ในความร้อนแรงของเกมรุก มันก็แฝงไว้ด้วยจุดอ่อนที่น่าเป็นห่วงเช่นกัน นั่นก็คือเกมรับที่ดูจะเสียประตูง่ายไปหน่อย โคเวนทรีเสียประตูมาแล้ว ห้า นัดติดต่อกันในลีก ค่าเฉลี่ยการเสียประตูเวลาเล่นเป็นทีมเยือน ก็ค่อนข้างสูงอยู่ที่ สองจุดห้า ลูกต่อเกมเลยทีเดียว เกมล่าสุดที่พวกเขาเปิดบ้านเจอกับ Norwich City เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ โคเวนทรีมีโอกาสยิงประตูมากถึง ยี่สิบแปด ครั้ง ย้ำนะครับ ยี่สิบแปด ครั้ง แต่สุดท้ายจบลงด้วยผลเสมอ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง มันสะท้อนให้เห็นถึงความอันตรายในเกมรุก แต่ในขณะเดียวกันก็มีความไม่เฉียบคม และพร้อมจะเสียประตูให้คู่แข่งได้ตลอดเวลาเช่นกัน เพราะฟอร์มของทั้งสองทีมมันสูสีคู่คี่กันขนาดนี้ เราลองไปส่องสถิติการเจอกันหรือ head to head กันหน่อยดีกว่า ว่าที่ผ่านมาใครทำได้ดีกว่ากัน ถ้ามองภาพรวม แปด นัดหลังสุดที่เจอกัน ต้องบอกว่าเลสเตอร์ดูดีกว่านิดหนึ่งครับ พวกเขาชนะไป สาม ครั้ง ส่วนโคเวนทรีชนะได้แค่ครั้งเดียว และเสมอกันไปถึง สี่ ครั้ง แต่เดี๋ยวก่อน ไอ้ชัยชนะครั้งเดียวของโคเวนทรีที่ว่าเนี่ย มันเกิดขึ้นในครั้งล่าสุดที่เจอกันเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เอง และเกมนั้นโคเวนทรีเปิดบ้านอัดเลสเตอร์ไปถึง สาม ต่อ หนึ่ง แถมรูปเกมวันนั้นโคเวนทรีก็ทำได้ดีกว่าชัดเจน ทั้งการครองบอลที่มากถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และโอกาสยิงประตูที่มากกว่า นั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขารู้วิธีที่จะเล่นงานเลสเตอร์ อย่างไรก็ตาม มันมีสถิติอยู่ข้อหนึ่งที่แฟนบอลเลสเตอร์ได้ยินแล้วต้องยิ้มกริ่ม ส่วนแฟนโคเวนทรีอาจจะต้องกุมขมับ นั่นก็คือเลสเตอร์ไม่เคยแพ้โคเวนทรีในการเล่นที่ King Power Stadium มาแล้วถึง เก้า นัดติดต่อกันในทุกรายการ เก้า นัดนะครับ โอ้โห นี่มันสถิติข่มกันเห็นๆเลยนะเนี่ย มันเป็นความได้เปรียบทางจิตวิทยาอย่างมหาศาลเลยครับ มาดูกันที่ความพร้อมของนักเตะกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ จะขาดผู้เล่นบาดเจ็บอย่างกองหลังแฮร์รี่ซูทาที่เจ็บเอ็นร้อยหวาย และจะไม่มีแอรอนแรมซี่ที่ติดโทษแบน ส่วนทางฝั่งโคเวนทรีก็จะไม่มีผู้รักษาประตูโอลิเวอร์โดวินที่เจ็บยาว กับกองหลังโจเอลลาติโบดิแยที่ยังไม่พร้อมลงสนาม ตามคาดการณ์แล้วทั้งสองทีมน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกัน โดยเลสเตอร์น่าจะนำมาโดยผู้รักษาประตูยาคุบสโตลาชิก แผงหลังมีเซนเตอร์ฮาฟจอมเก๋าอย่างยานิกเวสเตอร์การ์ดยืนคุมเกม แดนกลางจะมีบูบาการีซูมาเร่กับโอลิเวอร์สคิปคอยปัดกวาด ส่วน สาม ประสานในเกมรุกที่ต้องจับตาก็คือ ปีกสองข้างอย่างอับดุลฟาตาวูอิสฮาคู และสเตฟี่มาวิดีดีที่มีความเร็วสูง โดยมีกองหน้าตัวเป้าเป็นจอแดนอายุ ส่วนทางโคเวนทรีผู้รักษาประตูเป็นคาวรัชเวิร์ด แผงหลังนำโดยบ๊อบบี้โทมัสกับเลียมคิชชิง แดนกลางมีวิกเตอร์ทรอปส์เป็นหัวใจสำคัญ ส่วนแนวรุกก็มีตัวจีกอย่างเอฟรอนเมสันคลาร์ก และแน่นอนครับ กองหน้าตัวความหวังสูงสุดของพวกเขาจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากฮาจิไร มุมมองส่วนตัวและบทวิเคราะห์เชิงลึก เอาละครับ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย กับมุมมองส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับสำหรับเกม เอ็มหกสิบเก้า ดาร์บี้ในครั้งนี้ มันคือมวยถูกคู่ที่แท้จริงครับคุณผู้ฟัง มันเป็นเหมือนการต่อสู้กันระหว่างปรัชญาฟุตบอลสองขั้วที่น่าสนใจมากๆ ฝั่งหนึ่งคือเลสเตอร์ซิตี้ที่มาในมาดของทีมใหญ่ มีความนิ่ง ความเก๋า และมีคุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่าหลายหลายทีมในลีก พวกเขาไม่ได้เน้นเกมรุกที่บ้าระห่ำ แต่เน้นการ control เกม การครองบอลที่แน่นอน และใช้ความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ในการลงโทษ แผนการเล่นของมาตีซิฟูเอนเตส น่าจะเน้นไปที่การคุมจังหวะของเกมในแดนกลางเป็นหลัก พยายามครองบอลให้ได้มากกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหมือนค่าเฉลี่ยที่พวกเขาทำได้ แล้วค่อยๆ หาช่องเจาะ โดยอาศัยความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวของปีกทั้งสองข้าง อย่างอิสฮาคู และมาวิดิดีในการโจมตีพื้นที่ด้านข้างของโคเวนทรี ซึ่งเรารู้กันดีว่าเป็นจุดอ่อนของพวกเขาเวลาเล่นเกมนอกบ้าน หัวใจสำคัญของเลสเตอร์ในเกมนี้ต้องนิ่งครับ พวกเขาต้องไม่หลงไปเล่นตามเกมเร็วของโคเวนทรีเด็ดขาด เพราะถ้าเปิดพื้นที่แลกกันหมัดต่อหมัดเมื่อไหร่ มีโอกาสสูงมากจะเข้าทางทีมเยือน การขาดหายไปของแอรอนแรมซี่อาจจะทำให้การเชื่อมเกมในแดนกลางติดขัดไปบ้าง แต่การมีอยู่ของยานิกเวสเตอร์การ์ดในแนวรับ จะช่วยเรื่องการวางบอลยาวที่แม่นยำจากแดนหลัง เพื่อสร้างเกมรุกได้เป็นอย่างดี เลสเตอร์ต้องมีความเฉียบคมในการจบสกอร์ หากมีโอกาสต้องทำให้ได้ เพราะโอกาสอาจจะไม่ได้มาบ่อยๆ เมื่อเจอกับทีมที่ pressing หนักอย่างโคเวนทรี ส่วนอีกฝั่งคือโคเวนทรีซิตี้ นี่คือทีมที่เปรียบเสมือนพายุหมุนครับ พวกเขามาพร้อมกับพลังงานที่ล้นเหลือ สไตล์การเล่นของแฟรงค์แลมพาร์ดคือการบีบสูง pressing เร็ว และเมื่อตัดบอลได้ก็จะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกด้วยความเร็วสูงทันที พวกเขาไม่สนใจการครองบอลเพื่อความสวยงาม แต่เน้นการสร้างโอกาสยิงให้ได้มากที่สุด สถิติยิง ยี่สิบแปด ครั้งในเกมกับนอริช มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ นั่นคือปรัชญาของพวกเขา ยิงบ่อยๆ เดี๋ยวก็เข้าเอง แผนของโคเวนทรีในเกมนี้ชัดเจนมากครับ คือการวิ่งสู้ฟัด วิ่งไล่บีบผู้เล่นเลสเตอร์ไม่ให้เล่นง่ายๆ ตั้งแต่แดนบน พยายามตัดบอลให้ได้ในพื้นที่อันตราย และเมื่อได้บอลปุ๊บ ทุกคนจะมองหาฮาจิรายทันที ความอันตรายของโคเวนทรีคือ พวกเขาเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลแบบไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้น ไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นทีมใหญ่มาจากไหน พวกเขาก็พร้อมจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ แต่ก็นั่นแหละครับ ดาบสองคมที่อันตรายที่สุดของพวกเขา คือเกมรับที่พร้อมจะเสียประตูได้ทุกเมื่อ การบุกแหลกแบบไม่คิดชีวิต มักจะทิ้งพื้นที่ว่างมหาศาลไว้ด้านหลัง ซึ่งมันคืออาหารอันโอชะของปีกความเร็วสูงของเลสเตอร์เลย ถ้าจะให้ผมชี้ไปที่สมรภูมิสำคัญ ที่จะตัดสินผลแพ้ชนะของเกมนี้ ผมมองว่ามีอยู่ สาม จุดหลักๆ ครับ หนึ่ง คือการดวลกันระหว่างกองหน้าฟอร์มฮอตอย่างฮาจิไรท์กับกองหลังจอมเก๋าอย่างยานิกเวสเตอร์การ์ด นี่คือการวัดการระหว่างความเร็วและความคมของไรท์กับประสบการณ์และการอ่านเกมของเวสเตอร์การ์ด ใครทำได้ดีกว่าในจังหวะชี้เป็นชี้ตาย ทีมนั้นจะได้เปรียบทันที สอง คือสงครามในแดนกลางครับ การ pressing ของมิดฟิลด์โคเวนทรีจะสามารถกดดันบูบาการีซูมาเร่และโอลิเวอร์สคิปส์ของเลสเตอร์ได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเลสเตอร์เอาตัวรอดจากการบีบสูง และสามารถพาบอลขึ้นหน้าไปถึงแนวรุกได้ โอกาสทองจะเป็นของพวกเขา แต่ถ้าโดนตัดบอลกลางทางเมื่อไหร่ เตรียมตัววิ่งหน้าตั้งกลับไปตั้งรับได้เลย และ สาม คือการต่อสู้บริเวณริมเส้น ปีกสองข้างของเลสเตอร์อย่างอิสฮาคู และมาวิดิดีจะต้องเจอกับฟูลแบ็กของโคเวนทรีอย่างมิลานฟานเอไว เจดาซิลวา นี่คือจุดที่ผมมองว่าเลสเตอร์มีโอกาสสร้างความแตกต่างได้มากที่สุด ถ้าพวกเขาสามารถเอาชนะการดวลตัวต่อตัวในพื้นที่นี้ได้ ประตูแรกของเกมอาจจะมาตรงนี้แหละครับ สำหรับผลการแข่งขันที่คาดการณ์บอกตามตรงว่าเป็นเกมที่ทายผลยากมากครับ สถิติหลายอย่างมันขัดแย้งกันไปหมด เลสเตอร์แกร่งในบ้านสุดๆ แต่โคเวนทรีก็มีเกมรุกที่หยุดไม่อยู่ และไม่แพ้ใครมานาน สถิติบ่งชี้ว่าโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอนั้นมีสูงถึง สี่สิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และโอกาสที่ทั้งสองทีมจะยิงประตูได้ก็มีสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ดังนั้นผมจึงขอฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแห่ว่า เกมนี้จะจบลงด้วยผลเสมอครับ แต่ไม่ใช่การเสมอแบบน่าเบื่อ ศูนย์ต่อ ศูนย์ แน่นอน มันจะเป็นการเสมอที่เต็มไปด้วยความบันเทิง และมีประตูเกิดขึ้นมากมาย ผมมองว่าเลสเตอร์ในฐานะเจ้าบ้านน่าจะทำประตูได้จากความได้เปรียบ และความได้เปรียบผู้เล่น แต่ในขณะเดียวกัน เกมรับของพวกเขาก็ไม่น่าจะต้านทานความบ้าคลั่งในเกมรุกของโคเวนทรี ที่นำโดยฮาจี้ไรท์ได้ตลอด เก้าสิบ นาทีเช่นกัน สกอร์ที่ผมมองไว้และมีความเป็นไปได้สูงที่สุดคือเสมอ สองต่อ สอง ซึ่งจะเป็นผลการแข่งขันที่ทำให้เลสเตอร์อาจจะผิดหวังเล็กน้อยที่เก็บ สาม แต้มในบ้านไม่ได้ แต่สำหรับโคเวนทรีแล้ว การบุกมาแบ่งแต้มจากป้อมปราการอย่าง King Power Stadium ได้ ถือว่าเป็นความสำเร็จที่น่าพอใจอย่างยิ่งครับ เกมนี้จะเป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริงของทั้งสองทีมครับว่า ใครกันแน่คือของจริงในการลุ้นเลื่อนชั้นสู่ Premier League ในฤดูกาลนี้ และไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร รับประกันได้เลยว่า แฟนบอลจะได้ชมเกมฟุตบอลที่สนุก ตื่นเต้น และเร้าใจตลอดทั้งเกมอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวเลสเตอร์ซิตี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ